เป็นไงล่ะจ๊ะ รู้จักหรือเปล่าสกอตแม็กโทมิเน่ดักลาสลุยอ่ะรู้จักหรือเปล่าสกอตแม็กโทมิเน่โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหกว่าจะชนะได้นะ ลุ้นกันนี่ถือว่าเหนียวเลยครับลุ้นกันเหนียวสุดๆนะครับตอนแรกนี่ก็นึกแล้วว่าเกมนี้อาจจะไม่สามารถเก็บ3แต้มได้นะครับโอ้โหเพราะตลอดทั้งเกมก็ต้องชมเลยนะครับว่าวันนี้ทีมอย่างวิลล่านี่ถือว่ามาแบบมาบุกเป็นแบบพายุเกเลยครับมาทุกทิศทุกทางนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับความแตกต่างในเกมนี้ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางทีมอย่างวิลล่านะครับมันอยู่ตรงที่ความคมเลยครับแมนยูนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าการจบสกอร์ทำได้คมกว่าแอสตันวิลล่านะครับรูปเกมโดยรวมครับวันนี้นี่ทุกอย่างวิลล่านี่ดีกว่านะครับวิลล่าครองบอลบุกดีกว่าโอกาสยิงนะครับของวิลล่านี่ยิงไป23ครั้งเข้ากรอบไป10นะครับส่วนแมนยูมีโอกาสยิงไป17ครั้งนะครับเข้ากรอบไป5ครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็ได้มา2ประตูก็ถือว่าชัดเจนครับเรื่องความคมนี้แมนยูดีกว่านะครับแต่อีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมรู้สึกว่า แมนยูไนเต็ดนะครับ มันเป็นแบบนี้มาบ่อยเหมือนกันนะ ช่วงที่ได้ประตูขึ้นนำคู่แข่งครับช่วงก่อนได้ประตูขึ้นนำคู่แข่งครับมันก็จะเล่นดีแหละครองบอลบุกมากกว่าคู่แข่งแล้วก็ ครองบอลบุกพอหลังจากได้ประตูขึ้นนำครับมันก็จะเป็นสไตล์เงี้ยนำแค่ลูกเดียวแล้วก็จะปล่อยให้คู่แข่งบุกมาเหมือนตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับครับก็คงเข้าใจว่าเป็นเทคนิคของเอริกเทนฮากครับในการตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบแบบนี้นะเหมือนเล่นแล้วมันรอโดนนะครับทำไมไม่ลองเปลี่ยนดูบ้างว่าถ้านำสัก2ลูกแล้วค่อยมาตั้งรับแล้วรอสวนกลับดีกว่าไหมอันนี้ความคิดผมนะเพราะผมรู้สึกว่าลูกเดียวครับเหมือนเล่นรอโดนนะครับแล้วมันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะในเกมเจอวิลล่าเนี่ยสุดท้ายก็เขื่อนแตกครับแต่อย่างไรก็ตามครับวันนี้สิ่งที่ต้องชมอีกอย่างหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมรับก็ถือว่าช่วยได้ดีนะครับไม่จะเป็นนักเตะอย่างดาโลถือว่าทำได้ดีแฮร์รี่แม็กไกวร์แต่ถ้าเกิดดีกว่าใครเพื่อนโดดเด่นที่สุด Man of the Match ในเกมนี้ผมยกให้อังเดรโอนาน่าครับโอ้โหด่าเขาไว้หลายเกมครับแต่ว่าเกมนี้มันทำดีมากเซฟไปถึง8เซฟด้วยกันนะครับอันนี้ต้องปรบมือให้ดังๆ อังเดรโอนาน่านี่สุดตีนครับวันนี้ถือว่าโคตรเซฟเลยครับใช้คำว่าวันนี้ยืนตำแหน่งดีมากทำให้แมนยูไม่เสียประตูนะครับทำให้แมนยูถือว่าอยู่ในเกมตลอด แล้วก็ ต้องชมด้วยครับการจบสกอร์ขึ้นนำ 2-1 ครับถือว่าทำได้ดีนะจากลูกโยนจากด้านขวาครับของดาโลแล้วก็เป็นสกอตแม็กโทมิเนฟโขกปั้งเต็มหัวเลยนะครับเต็มศีรษะเข้าไปอย่างสวยงามครับส่วนย้อนกลับไปประตูแรกนิดนึงครับประตูแรกก็ถือว่าทำได้ดีนะวันนี้แมนยูก็ได้ประตูจากลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับช่วงหลังก็ลูก set piece ลูกตั้งเตะลูกเตะมุมนี่ถือว่าเริ่มที่จะมีพิษสงกับแมนยูแล้วนะครับวันนี้โยนโค้งมาแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์โหม่งตั้งให้กับรัสมุทฮอยลุนยิงเข้าไปก็เป็นการยิงในเกมพรีเมียร์ลีก5นัดติดต่อกันนะครับของลาสมุทฮอยลุนครับตอนนี้ความมั่นใจก็กลับมาแล้ว ส่วนในจุดที่ต้องปรับปรุงอีกอย่างหนึ่งครับวันนี้นอกจากเรื่องของ ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องปรับปรุงโดยด่วนนะครับ วันนี้ความเห็นแก่ตัวของปีกสองข้าง มันเริ่มที่กลับมาอีกแล้วนะครับ ทั้งแรดฟอร์ดแล้วก็ทั้งกานาโชครับ จังหวะที่เนี่ยพอคิดอะไรไม่ออกก็สไตล์นี้ครับ ลากเข้าไปยิง คิดอะไรไม่ออกลากเข้าไปยิงครับ แทนที่แบบจะเห็นเพื่อนข้างๆว่างอยู่ค่อยส่งให้นนนี่ แล้ววันเนี้ยสังเกตดูว่าลาสมุทฮอยลุนหายไปจากเกมอีกแล้วนะครับ พอปีกสองข้างมันเริ่มเห็นแก่ตัว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ก็ถือว่านี่โชคดีครับ ผมใช้คำว่าโชคดีเลยนะ ที่แมนยูได้ 3 แต้มครับ จริงๆดูจากรูปเกม ดูจากทุกสิ่งทุกอย่างการประสานงานของเกมรุกอะไรครับ จริงๆได้แค่1แต้มนี่ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ดีครับที่มีความคมที่ยังมีโชคอยู่บ้างนะครับอ่ะก็ตอนนี้สถานการณ์ของแมนยูก็เล่นมาในปี 2024 ยังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ เป็นโมเมนตัมที่ดีมาก ชนะคู่แข่งไป 5 เกมเสมอไป 1 นะครับ รักษาโมเมนตัมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอกาสในการลุ้นพื้นที่ top 4 ครับ มันก็ไม่ไกลเกินฝันแล้วครับ เพราะว่าตารางคะแนนณเวลานี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตอนนี้ไล่ตามหลังทีมอันดับที่ 4 อย่างสเปอร์นะครับ เหลือเพียงแค่ 6 แต้ม ไล่ตามหลังทีมอันดับที่ 5 อย่างวิลล่าเหลือเพียงแค่ 5 แต้มเท่านั้นนะครับ สถานการณ์ของการลุ้นพื้นที่ top 4 ตอนนี้ก็ถือว่าเปิดกว้างแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราดูจากตารางคะแนน น่าจะเป็นแค่สเปอร์กับวิลล่า แต่วันนี้แมนยูเพิ่มโอกาสให้กับตัวเองได้ ก็น่าจะมันกันแล้วครับ หลังจากนี้เหลือ 14 เกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ ก็มีโอกาสในการดูการลุ้นแชมป์ของ 3 ทีมบนนะครับ แล้วก็ 3 ทีมที่ลุ้นอันดับที่ 4 ก็น่าจะสู้มันเหมือนกันครับ โอเค วันนี้ถือว่าเป็นการได้ 3 แต้มที่ทำให้แฟนบอลมีความสุขทำให้แฟนบอลมีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็น 3 แต้มที่ดีครับ แล้วก็ชอบเหลือเกินครับท่าดีใจของดักลาสลุยครับ เป็นไงแหมท่าดีใจดีมากเลยครับ และเพื่อนๆนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกมที่แมนยูวันนี้ที่สามารถบุกไปชนะวิลล่า2-1 ครับ ชอบใครเป็นพิเศษครับ คิดเห็นว่าเกมนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับซูซูกินะครับจัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกรนะครับที่ชื่อว่า Suzuki Platinum Deal ครับดีลคุ้มขั้นสุดออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้ครับขับฟรีไปเลย 90 วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก 50,000 บาทครับหรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษแบบผ่อนสบายๆก็ได้นะครับสนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับถึง 7 เมษายนนี้เท่านั้นแหละครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ www ครับ suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่างซูซูกิครับ